มันคืออะไร
<laughs> มาริโอรุ่นสองดูน้องอาร์มดีกว่า
นอนน้อย นอน
น้อง <laughs>
ชนะเฉยเลยนี่ใส่แค่หกอย่างเองนะหกอย่างก็ชนะได้
โอ้ยทางนี้ก็ นี่นี่ทางนี่ทางพี่ใส่แค่สี่อย่างอ่ะ
อยากจะบอกว่าแหลกมากขอปรับเอฟเฟกต์ลดมาสักห้าละกัน
พยายามปรับโลนะนั่นเกลอ่ะ
ไม่รูปปั้นตรงไหนเอาปากกามาวง
ดูเกลดิ
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
ไม่รูปปั้นตรงไหน
อ่าทีมต่อไปคือ
เอาเอาเหรียญไม่ทันมันคืออะไรอ่ะ
<laughs>
คืออะไรอ่ะฮัลโหลขอแป๊บเดียวทำไมไม่ทำเออเฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เฉ
อาเคเหรอ ทีมต่อไปคือ arcade
คืออะไรอ่ะ
arcade คืออะไรอ่ะ
แปลแปร
อ๋อถ้า arcade นึกถึง Backroom ไหม arcade นึกถึง Backroom อ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวดูก่อนเลย
ต่างคนต่างหา Google ตอนนี้บ้าเลย
อาเขตคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ายังไงดีอ่ะ
คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะอาเขต What the
ช่วยฉันด้วย arcade ฉันก็ไม่รู้
อุ้ยเจอเจออันนึงรูปอันนึง
เป็นยังไงอ่ะ
ก็เอาแล้วแหละไปไม่รู้ว่าเห็นคนถ่ายรูปแล้วมันพิมพ์ว่าอะไรนะอาเขตแฟชั่น
มันคือเกม
คือยังไงอ่ะ
มันคือเกมมัน
พอไป
คือยังไงอ่ะ
คือเกม
พิมพ์อ่ะพอไปพิมพ์พอไปหาดูมันเป็นตู้เกมอ่ะ
มันคือเกม แล้ว มัน เช่นสมมติน้องน้องน้องเกล
เป็นตู้เกมอาเขต
น้องเกลนึกว่าแบบเป็นเกมเอ่
พิมพ์ว่า close ดิพิมพ์ว่าชุดดิชุดภาษาอังกฤษนั้นแล้วมันก็จะมีอะไรไม่รู้
อ
เป็นตัวละครในเกมหรือเปล่า
ตัวละครในเกมเช่นแบบมาริโอหรือว่าแบบเกมอะไรก็ได้นั้น
เอา
ว้ายไม่เคยเล่นเกมว้าย
แต่งตัวอะไรกันวะ
เดี๋ยวแต่งเป็นล้านลาเลยเดี๋ยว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 
แล้วมันเป็นเกมด้วยเหรอ
ลันลาเป็นเกม
เกมเกมเกมอะไรก็ได้
ลันลา
แต่แต่แต่กิจจะแต่งอันนึงอ่ะ
ลันลารักทุกคน
มันเหมือนเกมมันเป็นมันเหมือนเกมสมัยก่อนนะน้องเกล
ตู้เกมอ่ะ
คือยังไงอ่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ทั้งสามคนไม่รู้ว่าโหมดธีม arcade คืออะไรเพราะว่าแบบ
งงป้าตอนนี้งงมากตอนนี้เริ่มงง
เราเราไม่ใช่เราไม่ใช่สายเกมด้วยไงสายแบบเกมยุคเก่าไม่น่าใช่
ไม่ใช่สายเกมแต่นี่คือเล่นอะไรอยู่เรากำลังเล่นอะไรอยู่ไม่ใช่สายเกมกล้าพูดมาก
หมายถึงเกมสมัยก่อนไม่ใช่เกมตอนปัจจุบันดิ
ก็เราเกิดไม่ทันนะเรายังไม่แก่เลยอยู่ๆก็ชนะขึ้นมาก็ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่
ใช่ ประสบการณ์ในชีวิต
ๆประสบการณ์ชีวิตที่ได้เสียวบ้าง
เฮ้ยไม่ใช่ละ
อืม เฮ้ยมันลบชุดง่ายอะ
สิบวิน่าจะไม่ทันจริงๆแหละเดี๋ยวมีตามนี้แหละไม่ทันละ
เออ
อ่า มาดูคนแรกครับ
อันนี้คือเกมอะไร
คืออะไรอ่ะคุณพี่แต่งเป็นอะไรกีตาร์นักเล่นเหรอไปทำอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าอะไร
เกมอะไรอ่ะอินเว
เดฟไฟ
อไอรีห้า
เออ
อะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
ยุ่งค่ะทำไมเราทำไมอะไรไม่รู้ของนางพูดอะไรต่อ
เออเกม
อะไรอ่ะ
เอ
อันนี้น่าจะมาริโอนะ
สาว แต่เอา
ใช่มาไม่ตอนแรกสีมันดีอยู่แล้วสี
เอาแดงเอาเสื้อ
เออ
มันดีอยู่แล้วพี่แล้วทำไมสีพี่มันถึงได้ได้ได้อะไรนี่เออเอ๊ะอ๋อใส่ทรงผมแล้วนี่หว่าเออเขาลืมลืมใส่สี
แต่งอะไรอ่ะ
คนนี้
มาจากเกมอะไร
แต่งไปแต่งไปว่ายน้ำหรือว่าอะไรไปไหน
เป็นลิซ่าเหรอ
ฮัลโหล
น้องมาแรงมากเลยคนนี้
เกมอะไรเนาะเดี๋ยวแต่งเป็น
ไม่
Angry Bird แม่งเลย
แกรี่เบิร์ดเลยเหรอ ขอ
<laughs>
ขอให้ ขอให้มันแต่งทันห้านาทีแล้วกัน <laughs> ขอให้มันแต่งทัน
คืออะไรอ่ะ
เกมอะไรเนาะเอาหมุนได้ด้วยแต่งเป็นนาฬิกาเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ฮะ
แต่งเป็นเข็มนาฬิกาหรือ
ฮะ
ไม่รู้สิ
แต่งเป็นอะไรอ่ะพี่
แต่งเป็นปลาทูน่ามีหูแมว
มิเกล
น
มาริโอ
ี่
ไม่อีกอันหนึ่งสีเขียว
ก็นั่นแหละมาริโอเหมือนกันไหมล่ะ
ว้าวมาริเอ
มาริเออะไรล่ะ
ไม่น่าแต่งเป็นผู้ชายนะ
มันคืออะไร
<laughs> มาริโอรุ่นสอง มาริโอรุ่นสอง
เหมือนมาริโอเลอะสีมาริโอเปื้อนสี
<laughs> มาริโอรุ่นสอง
แต่ว่าเดี๋ยวรอรอดูของอาร์มก่อนแล้วจะอึ้งก็มันเป็นเห็นเหมือนเกมขับรถก็เลยพยายามแต่งให้เหมือนนักซิ่งมากที่สุดแล้ว
เหมือนอยู่ เหมือนอยู่
พยายามได้แค่นี้
พิมพ์พิมพ์เลย
เหมือนอยู่
ใครอ่ะ
น้องเกลกล้าถามว่าใคร
เราเอง
ไม่รู้จริงๆอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอันนี้คนเล่นเกมเออเอออันนี้อุ้ยชอบอ่ะอันเนี้ย
เกมเมอร์เปล่า
รู้สึกชอบชอบมากอันนี้แต่ว่าไปเล่นเกมแต่พี่เขาให้เล่นตู้เกมไม่ใช่เกมอันนี้
แต่มันไม่มีไงตู้ไม่ใช่เรายกมาเล่นทีอ่ะ
อาเคเอออาเค อาเคมัน อา อาเคมันก็สื่อถึงตู้เกมได้นะ
ก็ไปหาขโมยยกมา
อาเคมันก็สื่อถึงตู้เกมก็ได้นะ
อีกแล้วเหรอ
นี่กับอีกคนหนึ่งไม่เป็นงานเลย
เออ
ใครอ่ะแหม่ไม่ต้องล้มเลย
เล่นเกมบาร์บี้
บาร์ บี้
I'm a Barbie world in the Barbie world เออเออ
สักพักอยู่ๆได้ที่หนึ่งขึ้นมางงมาก
อ่ะตัวอะไรอ่ะ แต่งไปไหนพี่
เข้ามาห้าวิสุดท้ายมั้ง
แต่งชะนีเหรอ
เข้ามาห้าวิสุดท้ายแต่ดูออก
น่าจะใช่แหละ
พี่เล่นเกมไปใส่ชุดนี้เหรอคะ
The winner is มิเกล
เฮ้ย
เอ๊ะ
อ้าวได้ไงวะ
อุ้ยได้อะไรอ่ะ ได้ได้ฉายาอะไรมาไม่รู้
อ๋อ
อุ้ย
อันนั้นไงได้ที่ได้ที่ได้ top สามเปล่า
ของฉันค่ะตัวเฮ้ยไม่ต้องมาอัพปี้แย่งของฉันค่ะฮัลโหล
ไม่ใช่ ไม่ทราบว่านี่จะมาได้ไง นี่แต่งมั่วนะเนี่ย ฮอบบี้ไม่เป็นงานเลย
ใครไปก็ไปเลย มันบอกว่า hard
แต่บ้า
อีกนี้ขโมยของเรา
โหมดต่อไป book club
ที่อะไรวะ
บุ๊กขับบุ๊กบุ๊กขับเหรอ
อืม
ใช่
บุ๊กขับคืออะไรอ่ะ
ถ้าเรียกง่ายๆก็คือ
ทำไมสมัยนี้เขาให้มาแปลกๆจังแร
ถ้าถ้าเรียกง่ายๆก็คือชมรมหนังสือ
หนังสือเดี๋ยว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 
วันนี้เราจะมาเป็นคนที่มีความรู้กัน
ต้องแต่งตัวดูเนิร์ดๆก่อน ต้องเป็นคนที่แบบว่าดูยุ่งเหยิงแบบอ่านหนังสือเยอะ
ยุ่งยังไง
เออดูคนนอนน้อยด้วย
ยุ่งยังไง นอนนอนน้อย
นอนน้อยจริงครับ เหนื่อย ชีวิตมันเหนื่อยมาก
นอนน้อยไงอ่านหนังสือ
นอนน้อย น้องน้องอาร์มนอนนอนและนอนน้อยแล้วอย่าลืมนอนนะนะ
<laughs> แต่งตัวให้มันดูเหมือนนอนน้อย
เราจะแต่งตามสไตล์ตัวเองนะ เราจะไม่ลอกเลียนคนอื่นรอบนี้
Are you okay bro
<laughs>
I'm not okay
โอ้ยวันนี้นอนน้อยจังเลย ก็แต่งตัวให้มันดูโทรมที่สุด
แว่นอยู่ไหนเนี่ย
เสร็จยัง
นอนน้อยนอนน้อย
เหลือ เหลือสามวินะ เสร็จละ
นอนน้อย
เสร็จแล้วไม่รู้แต่งยังไงอ่ะ
ชมรมหนังสือนอนน้อย
อันนี้คุณครูเหรอ อุ้ยหนังสือ
เข้าเยอะแหละ
มันชมรมหนังสือไงให้แต่งให้เหมือนเด็กเรียนนิดนึง
อืม
แต่เหมือนครูอ่ะ
ต้องดูของแฟนเหมือนครูมากกว่า
คุณครูนั่นเหรอที่แบบ
คุณครู
คุณแบบคุณครูมิเกลแบบนั้นไหม
ฮะ
ก็มิเกลเป็นคุณครูไง
โอ้สวย น่าจะเลือกกางเกงนะเนี่ย
กางเกงอะไรเนาะ
อุ๊ยอุ๊ยเติ้ลเติ้ล
อืม
ชมรมหนังสือเต้นได้นิดหน่อย
ไม่น่าเลือกกระโปรง ไอ้หยาอันนี้แต่งไปไหนคะไปไปหาไมลิตเติ้ลโพนี่เหรอฮัลโหล
My little pony, my little pony.
<laughs>
ไปทำคัพเค้กเหรือ
ทำคัพเค้กแหละ
ฉันเป็นเจ้าหญิงคัพเค้กอะไรวะ
หืมมีคนกินเลย
เดี๋ยวปิดก่อนเลยยังไม่ใช่ที
นี่
คนนี้ใครเนี่ยคนนี้
อุ๊ย อะไรอ่ะอ๋อ ไปแฟชั่นเหรอ
ชมรมหนังสือหมุนได้นิดหน่อย
อืม
น่ากลัวเมื่อกี้
ไงอืมอ่านจนตัวรอย
อืม
ตาย
ไม่ใช่มิเกลแล้ว
นี่มาแล้วชมรมหนังสืออุ้ยสวยแต่ว่าสีเสื้อแปลก
เรื่องของฉันค่ะไม่รู้
<laughs> มูลีมาก
ๆสีเสื้อแปลกๆมันไม่ค่อยเข้ากับกระโปรงเลย
ก็ไม่รู้มันแต่งยังไงดีอะมั่ว
<laughs> ต่อไปฉันแน่เลย เออใช่
นี่หนังสือเหมือนลีน่าเลยอ่ะ
<laughs> ลีน่าอะไรล่ะ
ลีน่า ลีลีน่าวัยเรียน
อ๋อลีน่าไปเรียน ลีน่าไปเรียน โคตรมุน
ลีน่านั่นเธอเหรอนี่เดี๋ยวดู
ดูน้องอาร์มดีกว่า
นอนน้อย นอน
น้อง
นอนน้อย
<laughs> นอนน้อย
เร็ว
ๆสะใจ
นอนน้อยแล้วอย่าลืมนอนนะ
นอนนะ นอนเถอะนะครับผม
<laughs>
โอ้ย
ใครเนี่ย เออ
ได้อยู่นะ
ไม่อยู่แต่ว่าขอให้สองดาวเพราะว่ารองเท้าเหมือนไปเหยียบโคลนเข้าห้องสมุด
ทำไมมันรองเท้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
จะแรงไม่ได้นะ
อืมอันนี้ดูเป็นเด็กเรียนอยู่ได้อยู่
อะไรอ่ะอ๋อ
เออได้อยู่
ได้ดีเรียบร้อยมั้ง
อันเดียวพอได้ไหมโบอ่ะ
ฮะให้ดาวเดียว
ให้สองดาวพอ
มันแบบมันมีสองอันแล้วมันแปลก
The Winner
และคนที่ได้
คือ
Miss Universe โอ้
ก็คือน้องอาร์ม <laughs> นอนน้อยนอนน้อย
นอนน้อย
นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อย
<laughs> นอนน้อยแต่นอนนะ เขามาตีมอย่างเงี้ยนอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อยเป็น
ของฉันค่ะยันหล่อนไม่มีวันเป็นของแกค่ะเงินของฉัน
ไม่เกลแบ่งกันสิ
ของฉัน
แบ่งกัน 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 จบ
ของฉันของฉัน
ทีต่อไป Dark or Light คุณจะมืดหรือคุณจะสว่าง เลือกเอา คุณจะมืดหรือสว่าง เลือกแล้วแล้วแต่นายคำใบ้บอกว่า Mix or Match หรือ Dark and Light Tone ตามนั้นแหละ ไปแยกย้าย
มืดหรือสว่าง งั้นเอามืดดีกว่า
อุ้ยเหมือนกันเอามืด
รู้สึกมันจะไม่เริ่มมืดแล้วเหมือนจะโกธิกแล้วล่าสุดออกแนวโกธิก
โกธิกคืออะไรอ่ะ
นี่โกธิกก็เป็นแบบว่าแต่งตัวแนวแบบยังไงอ่ะจะเล่ายังไงดี ก็ดูมืดมืดเอิ่มแบบอะไรวะเหมือนไม่รู้สิเหมือนแนวพัง มั้งอ่ะ
อ๋อ โอเค
ชุดมันเหมือนไปงานศพมากกว่า
ใคร
หมายถึงใคร
หมายถึงใคร
มันเป็น
แกไม่มีสิทธิ์
ชุดเหมือนไปร่วมงานศพมากงานศพใครเอ่ย
แกไม่มีสิทธิ์
พูดดีๆนะ พูดดีๆนะ
มันเหมือนจริงๆขอโทษหนูจะไม่ทำอีกแล้วโปรดวอนสังคมให้อภัยเถอะ
คงไม่มีให้อภัยเองแหละ <laughs> คงไม่มีใครให้อภัย
สังคมให้อภัยหนูเถอะหนูจะไม่ทำอีกแล้วที่หนูทำไปมันเป็นแค่อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุมั้งสิท่า
ใช่สี่สิบวิอะนะ <laughs> แต่งให้ทันแล้วกัน
ไม่กลัวไม่กลัวเรามันเป็นแม่มดมืดชั่วร้ายอยู่แล้วก็จะดูออกไหมเนี่ยว่าเป็นมืดแบบ เอิ่ม
มือแบบใด
แม่มดมืด
สิบวิ เนี่ยพร้อมละ
ใช่แล้ว
อืม อ่ะมาดูกัน
เออชิบหาย
มัน มัน
<laughs>
แล้ว
ไม่รู้มันได้ไหมนะ
คนแรกของเรา
โอ้ดำเลยเลิศ
แม่มดต้องมีตนแรก
มาบท dark เนาะ อืม
หน้าลอยมากขอไม่ให้
<laughs> หน้าลอยมากก่อนไม่ให้
หน้าเหมือนแบบว่าโปะแป้งเยอะเกินอ่ะหน้าเหมือนตอนเด็กทาแป้งแล้วแบบเอาไปโปะ
บูลลี่อ่ะบูลลี่บูลลี่ฉันใช้หน้านั้นบูลลี่
เหมือนจริงๆมันเหมือนจริงๆ
บูลลี่
ห้ามเถียง นี่อันนี้สว่างแล้วตรงแขนนั่นคือ
อันนี้ไลท์
เนื้องอกเหรอ
ไม่รู้สิ
พยาธิเหรอ
ไม่ไม่
อะไรอ่ะ
อ่ะ <laughs> เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
ชุดขาวขาวแต่ด้านล่างรองเท้าดำ
ไม่ตรงแขนคือ
<laughs>
เออแหละ อันนี้เทาเลยเทา
มันก็มาบท dark นะ
เทา
โกธิกจ้า ไม่ใช่โกธิกสิ อันนี้มาแบบ
พัดลมเหรอ พัดลมเหรอ
อืม แนวแบบว่านักเลง
อืม
พี่ว่าไม่ตรงธีม
มิเกล
นี่ อุ้ยเสื้อสวยอ่ะ
เออ
ไอ้ตรงแขนอ่ะ
ใช่
ไม่ต้องมาหยุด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 
ว่าแต่ทำไมผม ผมแปลกๆดูไกลๆเหมือนเอาส้นสูงมาไว้ที่ผม
ฮะ <laughs>
แม่
เหมือนจริงๆนะ
ดูตัวเองก่อนดูตัวเองก่อนไปไปดูตัวเองก่อน
หนูขอโทษ นี่ไงว่าแล้วว่าใครใส่กระโปรงเจ้าหญิงเจอแล้วตัวต้นเรื่อง
เอ เออโอเคไหม <laughs> ก็มันคือการแบบบิมันบอกได้ไงเดซเพคือการแต่งตัวแบบสบายใจของพวกเราถูกไหม
จินตนาการสโนไวท์เวอร์ชันมืดเวอร์ชัน dark
อะไรนะ
สโนไวท์เวอร์ชัน dark
<laughs> สโนไวท์เวอร์ชัน dark
บูลลี่อ่ะ
นี่ชุดไปร่วมงานศพ
แม่ดูตัวเองก่อนอะไรไม่รู้ผิวขาวด้วยแม่ยิ้ม
จบแหละ
ไอพี่
เลยนะ ดูกระโปรงแล้วนี่ทำท่าอะไรอยู่ทำท่าไปอวดคนอื่นเหรอ
Post twenty-eight! Post thirty-three.
What are you doing? ดูดูกิฟก่อนกิฟมีชมพูด้วย
<laughs>
ชมพูมีด้วยเหรอ
ถือว่าไม่ได้เลยนะ อุ๊ยเอออันนี้แหละถือว่า
ป้า
อันนี้อัน
สว่างนี้
หมดไร
อาเรียน่ามาก
ก็สว่าง
หมอลำซิ่งมาก
สว่าง
ส
สว่างคันตา
สว่างจนสว่างจนถึงหน้า
คือไม่อะแค่สามดาวมัน
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันไม่สว่างมันไม่เรืองแสงที่ขอไม่ให้
คันตาคันตา
สว่าง สว่างของแท้มันต้องเรืองแสง ไม่เป็น
เอ้ยเดี๋ยว
แม่
งานเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าขนาดนั้นนีออนเลยไหมน้องอาร์ม <laughs> ถ้าขนาดนั้นนีออนเลยไหม
ทำได้เหรอทำทำเอง อะ เออ
มันต้องเรืองแสง
ถ้าเรืองแสงนั้นนีออนแล้วนะน้องอาร์มถ้านีถ้ามันเป็นเรือง
ทำได้ไหมอ่ะถามก่อน ทำได้ไหมอ่ะ
ทำได้
แสงกันอะ
พี่
<laughs> จะเป็นนีออนไปแล้วนะ
ได้ไหม จะทำได้ไหม
อุ๊ยท่านี้สวยอ่ะ
ทำได้หรือเปล่า
โอ้ยคนนี้แหละ
อุ้ยเออนี่ดำดำดำถือว่าดำเลย
ว้าว แม่มดโกธิกสุดๆไว้ยชอบอันนี้อันนี้ดูตรงธีมสุดแล้ว เดี๋ยวนะทำไมมันม่วงๆแปลก
ไม่แสงสีไง
ๆเมื่อกี้คงตาสาด
คิดไปเอง
แสงสีอ้าว
โอ้
เออ
อ้าว <laughs> มิเกลลี่สาม
สงสัยแอคเยอะเกิน
เออนั่นแหละ เอ้ยแต่
แม่ไม่ได้แอคเยอะเกิน
น้องอาร์มน้องอาร์มกับเราคะแนนเท่ากันสิบสามดวง
อ่ะ แม่ไม่ได้ติดอันดับตัวเองอ่ะ
ก็ชุดเรามันเหมือนไปงานศพอะ <laughs> ออกจะสวยขนาดนี้ไม่ได้ได้ยังไงไม่ม
อะไรวะเนี่ย
เออ
งได้ยังไง
ไม่สวยเลย
สวย
สวยสิ
แม่เคย
ใช่ น้องเกลอะไปงานศพ
เออตัวเองเหรอตัวเองนี่แหละไปงานศพ
โอ้โห โอเคถ้าทุกคนชอบกด subscribe กดไลค์กดแชร์ตามนั้นบ๊ายบายสวัสดีครับ